แม่จ๋าหนูขอสักสองพันได้ไหม
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องไข่มุก CNY Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเที่ยวห้างกันค่ะทุกคน แต่เราไม่ได้มาเที่ยวห้างธรรมดานะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รับงบประมาณจากคุณแม่ว่าเรามาเที่ยวห้างเนี่ยเราจะต้องใช้เงินในขีดจำกัดเท่านี้นะคะ ซึ่งแม่ก็ยังไม่ได้บอกหนูนะคะ ว่าจะให้หนูเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ลุ้นว่าขอศูนย์สักสามตัวได้ไหมคะแม่ แต่ก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหนูก็ได้วางแผนกับกับน้องหนูไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะมาซื้ออะไรบ้าง เราอยากจะมีเสื้อผ้าบ้าง มีกินข้าวมีร้องเกะมีเล่นของเล่นด้วยนะคะ ก็คือคิดว่าหลายอย่างมากนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะตอนนี้ทุกคนรู้สึกเหมือนหนูไหมว่ารู้สึกว่าหน้าหนูอะรู้สึกแบบอิ่มน้ำอิ่มฟูแบบฉ่ำเด้งมากๆ ขอบคุณตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่เมื่อเช้าเนี่ยหนูได้ทาตัวนี้ก่อนออกจากบ้านค่ะ นั่นก็คือ นี่แหละค่ะทุกคน ลอรีอัลไฮยาลูรอนเซรั่มนะคะ คือเมื่อคืนหนูนอนดึกมากเลยนะคะ แต่ตื่นมาเนี่ยหน้าก็ยังเด้งอิ่มน้ำฉ่ำฟูอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยกักเก็บน้ำในผิวเรานะคะ ให้ผิวเราเนี่ยยังดูฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าใครนะคะต้องการที่จะแบบใช้หน้าแบบเร่งด่วนมาก ก็คือต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะ หน้าเราเนี่ยก็พร้อมลุยแล้ว แต่ที่ยังไม่พร้อมเลยก็คือปัจจัยที่เราจะได้จากคุณแม่นะคะ มามาลุ้นงบประมาณกันเถอะว่าวันนี้แม่เราจะให้งบเราเท่าไหร่นะคะ ขอศูนย์สามตัวนะแม่ โอเคแม่จ๋าหนูขอสักสองพันได้ไหม
ได้เดี๋ยวแม่หาก่อน
เนี่ยสองขอขอแบงค์เทาได้ไหมแม่
เอาไปแบงค์แดงนะ สองสองร้อยก็พอ
ตะกี้หนูขอสองพันหนูได้มาสองร้อย สองร้อยนี่ค่าเข้าก็หมดแล้วนะ
ก็ต้องจัดสรรงบประมาณดีๆป่ะ เออ ประหยัดประหยัดหน่อย
โอเคค่ะทุกคน ถ้างั้นก็เป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ ในวันนี้ไปเที่ยวห้างงบสองร้อยบาทนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะ เราจะตอนนี้ก็คือกองถ่ายต้องเดินด้วยท้องถูกไหม ซึ่งเราก็จะมาสั่งนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว สักอย่างนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แต่ว่าหนูไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ หนูจะกินแค่บะหมี่น้ำลูกชิ้นน้ำใส โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราสั่งอะไรไป โอเคนะคะ ซึ่งเราก็จะมาสั่งผ่านแอปกันนะคะ ซึ่งก็มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เอ่อ โอเค เมนูแรกที่เราจะเอานะคะก็คือ คิดว่าจะเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำใส ห้าสิบห้าบาทค่ะ โอเค เราก็จะกดสั่งเลยนะคะ ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นรายจ่ายแรกที่เราจ่ายออกไปนะคะ รายจ่ายแรกก็คือ ห้าสิบห้าบาทนะคะ โอเคไป รออาหารมากัน สรุปยอดนะคะตอนนี้นะคะรวมๆแล้วที่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นะคะบวกกับค่าน้ำอันนี้อีกสิบบาทนะคะรวมไปตอนนี้เนี่ยเราใช้เงินไปทั้งหมดหกสิบห้าบาทนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเหลือเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะคะโอเคก็ยังดีเพราะว่า ก็ก็ก็ถือว่าก็ถือราคาที่ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคะร้อยสามสิบห้าโอเคไป mission ต่อไปนะคะเราจะไปร้านคาราโอเกะกันค่ะทุกคน ด้วยน้ำขวดนี้ที่จะต้องประทังชีวิตเราจะไม่ซื้อน้ำอะไรอีกแล้วเพราะไม่งั้นเงินจะไม่พอนะคะโอเคไป เรามีเหรียญแค่ห้าเหรียญนะคะทุกคนจะเล่นอะไรได้เนี่ยก็มีงบแค่นี้ก็เล่นได้แค่นี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เพลงแล้วนะคะเพลงที่เราจะร้องก็คือเพลงยังโสดค่ะเป็นเพลงแบบระดับตำนานที่แบบเมื่อก่อนเราชอบมากๆนะคะมา เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้
เธอใจเหลือฉันได้หรือเปล่า
ของเหลือๆจะกินทำไม เดี๋ยวเอาไว้เราทำให้กินใหม่ดีกว่าเนาะ
กำลังใช้ทิป ทุกคนคะตอนนี้จะมาสรุปงบที่เรายังมีอยู่นะคะ เรามีงบตอนนี้ก็คือ หกสิบห้า บาทค่ะทุกคนทุกคนได้ยินไม่ผิดเหลือ หกสิบห้า บาท เราก็เลย คือตอนนี้เรายังมีสิ่งที่อยากได้อยู่ แต่ว่า <laughs> มันแพงค่ะ เราก็เลยจะมาหาของที่มันสามารถทดแทนได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านทุกอย่าง สิบ บาทค่ะทุกคน ทุกอย่าง สิบ บาท สิบ บาท เราต้องใช้อย่างประหยัดเพราะเราเหลือแค่ หกสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็เลยจะมาซื้อของที่นี่กันค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะอย่างแรก กระจก สิบ บาทค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเหลือ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็กำลังเลือกของเล่นไปเล่นที่บ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อยู่กันตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ สองทุ่ม <laughs> ก็คือวันนี้แม่ก็ไปทำธุระนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรไปมากกว่านี้ก็คือ วันนี้ทั้งวันใช้อยู่ สองร้อย บาทจริงๆนะคะทุกคน ไม่ถึง สองร้อย ด้วย เพราะว่าเรานะคะมีเงินทอนให้แม่ ยี่สิบห้า บาทเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปกันนะคะ ว่าเราเนี่ยใช้อะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือค่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรากินไปตอนเช้านะคะ ค่าบะหมี่ลูกชิ้นเนาะ แล้วก็บวกกับค่าน้ำ หกสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไป น้องเกะ แล้วก็แบบไปเล่นของเล่นเล่นบาส ก็รวมเป็นประมาณ เจ็ดสิบ บาทได้นะคะ ตอนนี้ก็รวมแล้วประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบห้า
โอเค ซึ่งตอนนี้ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วก็มีของกระจุกกระจิกนะคะ ที่เราซื้อไปรวมแล้วทั้งหมด สี่สิบ บาทนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ซึ่งเราก็มีเงินมาทอนแม่ ยี่สิบห้า บาท โอเคแม่ หนูเอาเงินทอนมาให้จ้ะ ยี่สิบห้า บาท จงรับไปค่ะ
นี่
อุตส่าห์มีเงินทอนมาคืนนะแบบ
มีเงินทอนก็ยังดีแม่ได้ไปจ่ายค่าค่าจอดรถ
ใช่ดีกว่าใช้หมด โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านอีกทีค่ะทุกคน บ๊ายบาย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อาบน้ำพร้อมไปนอนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าพรุ่งนี้หนูมีสอบ หนูยังไม่ได้อ่านหนังสือสักตัวเลยค่ะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเรารีบไปอ่านหนังสือแล้วก็เดี๋ยวเรารีบไปนอนกันนะคะทุกคน แต่หนูยังนอนไม่ได้ ทุกคนจำได้ไหมคะว่าเมื่อเช้าเนี่ยหนูได้บอกเคล็ดลับอะไรไปที่ทำให้หน้าหนูเนี่ยอิ่มน้ำขนาดนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกรอบนะคะ ซึ่งเคล็ดลับของหนูนั่นก็คือ ตัวนี้เลยค่ะทุกคน ลอรีอัลไฮยาลูรอน นะคะ ก็คือหนูก็ได้บอกแบบข้อดีของน้องไปแล้วแหละเมื่อเช้า แต่ว่าเราจะมาบอก detail แบบเจาะลึกกันอีกทีนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะไฮยาลูรอนเนี่ยเป็นไฮยาชื่อดังของ L'Oreal Paris เลยนะคะ อย่างที่หนูบอกว่าตัวนี้นะคะน้องเนี่ยจะไปช่วยกักเก็บน้ำในผิวเรานะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเหมือนแบบอิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาก็คือดีมากๆค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ น้องตัวนี้เนี่ยยังช่วยลดเลือนริ้วรอยของเราได้ถึง ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ด้วย Micro Epidemic Hyaluron นะคะ เป็นไฮยาโมเลกุลเล็กกว่า ห้าสิบ เท่านะคะ ซึ่งเล็กขนาดนี้เนี่ยมันก็จะซึมซับสู่ผิวเราได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลึกมากๆ คือแบบ Amazing อะและทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ว่าจะมีแอลกอฮอล์ไหม จะมีสี มีกลิ่น มีการแบบใส่น้ำหอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ยผ่านการทดสอบของแพทย์ผิวหนัง ก็คืออยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผิวหนังโดยเฉพาะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ โอเคมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ จะลองมา test เนื้อให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ว่าเนื้อของน้องเนี่ยเป็นยังไง มา Oh my god ทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าเนื้อของน้องเนี่ยจะเป็นแบบเจลใสนะคะ บางเบากับหน้ามากๆนะคะ ทุกคนดูสิ อ๋อแล้วหนูก็อยากจะบอกนะคะ คือจากประสบการณ์โดยตรงก็คือ ตั้งแต่หนูทานี้มา คือแบบมันเป็นตัวช่วยแบบเร่งด่วนแบบกู้ผิวโทรมหนูมากๆ เพราะว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนูแบบทำงานติดต่อกันเลยแบบยาวเลยแบบหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็คือทำงานทุกวันเลย มีไปถ่ายละคร มีไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็มีเรียนนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็คือถ่ายโถมหนักมาก รู้สึกได้เลยว่าหน้าโทรมมากเพราะว่ามันต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องนอนดึกอีก แต่ว่าตั้งแต่หนูใช้อันนี้มานะคะ หนูจำได้เลยว่าพี่ช่างแต่งหน้าเนี่ยบอกกับหนูเลยว่าทำไมหนูแบบผิวดีจังอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนๆก็บอกเลยว่าไข่มุกทำไมหน้าใสจังอะไรเงี้ย คือแบบทุกคนจะบอกหมดเลยว่าหน้าหนูใส หน้าหนูแบบดูอิ่มน้ำอะไรเงี้ย ก็คือเพราะว่าเรามีตัวนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน ลอรีอัลไฮยาลูรอนช่วยเราเอาไว้ก็คือ สุดยอด และที่สำคัญนะคะ เขาก็มีแบบซองด้วยนะคะ นี่เลย สามารถไปซื้อได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะกดสั่งซื้อก็สั่งได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างใน description เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคน เวลาต่อไปได้เวลาไปอ่านหนังสือและไปนอนและตื่นไปเรียนไปสอบกันค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย